สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอชาวเพชรบุรีนะคะ บ้านถ้ำเสือ โฮมสเตย์
อุ้ยน่ารักจังเลย อันนี้น้ำอะไรครับเนี่ย
อัญชันมะนาวค่ะ
น้ำอัญชันมะนาว
มีน้ำไม้ฝางกับอัญชัน
ดูเขาจัดแบบสวยสวยงามมากนะฮะ
ดื่มน้ำกันค่ะ
ดิดประดอยห่อด้วยใบตอง อืมคุณรัชนีลองดู
ออกรสชาติเป็นไง
ที่นักท่องเที่ยวมาพัก
เกลี้ยง
เป็นคนที่กินอะไรไวมาก
นี่ดูดใจยาวๆ ดูด อ่า มันมันจะได้อารมณ์แบบฟืดขึ้นไปเลยอ่ะ
อุ้ยตาย
อ่า เนี่ยมันได้อารมณ์นะ มันได้อารมณ์แบบว่า อร่อยอ่ะ ก็จะมีอุปกรณ์
อ๋อเหรอ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดินลงไป
โอ้
เดี๋ยวพี่เดินดูธรรมชาติไป
มีชูชีพด้วยนะ
ล่องเรือยาง
มานี่มาล่องเรือยางเหรอ
ข้างล่างนี้จะมีแม่น้ำเขาเรียกแม่น้ำอะไรนะฮะ
อ้าวเหรอ
แม่น้ำเพชรค่ะ
แม่น้ำเพชรต้นต้นแม่น้ำเพชร ไอ้หนุ่มเมืองเพชร รักเธอเม็ดใจ
ของพี่ชัยโยนะคะ
ขอยืมพี่ชัยโยหน่อยนะฮะ
ย่านนี้นะคะจะอยู่ริมแม่น้ำเพชรนะคะ จังหวัดเพชรบุรี
ครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่โทรหาหนูใช่ไหม
ถ้าสะอาดสะอ้าน
คุณกำภูต้องเอาอย่างพี่เขานะคะหาที่ที่แบบว่าไม่ต้องซื้อเองแต่เราหาลูกสาวที่มีที่ดินเยอะๆ
ครับ เออ ครับ
ตรงนี้เขาก็ทำครัวไว้ใกล้ๆกับริมน้ำเลยนะคะ มาถึงที่เลยค่ะโอ้ค่ะ โอ้ยน่ากินจังเลยนะคะ
ทำอะไรกินล่ะครับ แกงเขียวหวานนะดูต้นจามจุรีต้นนี้น่าจะอายุอานาม เจ็ดสิบปี
โอ
อืม้เจ็ดสิบปีแล้วดูครับ
ยเจ็ดสิบปีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
กิ่งก้าน
ท่านจะรู้ว่าใหญ่ไม่ใหญ่ก็เดี๋ยวต้องไปยืนเทียบ
อ่า เอ่อน้องระวังสายขาดนะน้องนะ ครับ แล้วกิ่งมันจะหักไหมน้อง โอ้ยขยมเลย
สะเทือนเลื่อนลั่น
เออต้นไม้ที่แผ่ใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องเป็นจามจุรีนะครับแล้วอายุเขาจะยาวนานมากครับผม
โอ้โห ดูนะคะ
อืมเรียกร้องความสนใจนะฮะ ไม่มีใครสนใจเขาเรียกร้องความสนใจ
ไอ้มันมันฟิลประมาณว่าเฮ้ยจะตกน้ำอะไรอย่างเงี้ย
จริงผมจริงผมเป็นแฟนพี่กำภูมาตั้งแต่ลูกทุ่งมหานคร
เลยฮะอุ้ยขอบพระคุณครับ
แหว่งเลยพี่เจ้าแหว่ง
อย่าแรงนะ เดี๋ยวหล่นน้ำจริงๆทำไงพี่กำภู
เอาชุดมาเปลี่ยนไม่เป็นไร
ก็ไม่รู้ก็ช่วยไม่ได้นะฮะ
พอแล้ว
ช่วยไม่ได้นะฮะ
รับหนักได้สามร้อยโลครับ
สามร้อยโลไม่ต้องห่วงหรอกครับ คุณจับให้มั่นนะฮะ
พื้นนะรับได้สามร้อยโล
แล้วน้ำหนักก็รับได้แต่แรงเพียง จะชอบพอ กำแน่นเลยเนี่ยกลัวหล่น โอ้ยแล้วหล่นลงไปอ่ะจะเจ็บไหมอ่ะ
เปียกเปียก
มีน้ำรับอยู่ข้างล่าง
มันมีน้ำรับอยู่ไม่เจ็บหรอกลองดู
คุณกำภู
อย่าให้ตกน้ำนะ
มันกระเด็นกันแล้วเดี๋ยวโอ้ยมือสั่นแล้วอ่ะมือสั่นแล้วอ่ะ เบาเบา เบาเบาๆ ดูสิคะดูขาเรานะ ขาเราไปอยู่ในแม่น้ำเพชรแล้วอ่ะโอ้ นี่
ถ่ายตีนให้ดูอีก โอเคใช้ได้
อ๋อ อ่าเดี๋ยวมาดูนะคะ ตรงนี้คลองคลองน้ำไหลที่จะไปเชื่อมกับแม่น้ำเพชร อุ้ยแต่น้ำไหลแรงมากเลย
น้ำนี่เขาเปิดเขื่อน มันจะไหล
คลองนี้ มาจากไหนเดี๋ยวไปหาคำตอบกันนะคะ
อันนี้เราขุดเองเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ความจริงสายเดิมมันอยู่ตรงโน้นใช่ไหมฮะ
สายเส้นนู้นครับเส้นนู้น
เราขุดเพื่ออะไรครับ
ตรงนี้เราเราอยากจะให้ลูกหลานที่มากับครอบครัวทำกิจกรรมได้เพื่อเล่นน้ำเนี่ยตรงกลางเนี่ยเด็กจะเล่นได้
อืม เออมันน้ำ
อ๋อเพราะว่าตรงนั้นน้ำมันลึกแล้วก็แรง
อ่าน้ำมันแรงน้ำมันแรง
นี่นะคะเป็นแม่น้ำเพชรซึ่งลึกและแรงแต่ว่าพี่เขาขุดคลองเข้ามาในที่ของตัวเอง
ตรงนี้ก็เลยจะกลายเป็นเกาะ
โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับหนุ่มน้อย ทำไมเล่นคนเดียว ทำไมเล่นคนเดียวอะครับ
ระวังรองเท้า มาแล้วขยับมาอีกแล้วลูก
ให้พี่เล่นด้วยไหม อ่ะแล้วทำไงวิธีเล่น เล่นยังไงให้สนุก มาพี่ดึงนะ พี่ดึงแล้วนะ เขินเขินอ่าเดี๋ยวดูนะคะจาพนมดีๆนี่เองนะคะ เดี๋ยวหนึ่งสอง น้ำเย็นมากเลยอ่ะ นี่นะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวเริ่มขนสัมภาระมารอกางเต็นท์ เหมาะกับการมาเที่ยวแบบหนุ่มๆสาวๆเนาะ ไม่รู้ว่าวัยสูงวัยจะชอบเปล่านะ อ้าว เฮ้ยมุมนี้เขาเท่เขาเท่ มุมนี้เท่ มุมนี้สวยนะ
ป่อ ตรงนี้มีไม้ปลูก
มุมนี้สวยมาก
ครับ
พี่พี่พี่
กลัวมากเลยนะ
ไม่หล่นไม่หล่น
ไม่ไม่นั่นมั้ง
เดี๋ยวจะพาเดินไต่หินลงไปนะคะ
ได้
ผมเก็บตก
ถอดรองเท้าใช่ไหม
เดินลงไปได้แบบไม่ต้องถอดก็ได้นะ
กลัวแบบ
กลัวลื่นใช่ไหม
หัวลื่นใช่ไหม
อืมใช่หนูกลัวใช่ใช่
เออมันพลาดง่ายนะ เดี๋ยวจะไป
save ก่อนนะพี่
เอาเป็นรองเท้าที่ลุยน้ำได้อยู่แล้วนี่
ได้
อ๋อมันอะไรวะ
ระวังเด้อ
เดี๋ยวลงมาไหม
ถ้าจะไปก้อนนู้นตรงๆก็ได้มั้งตรงก็ได้
ก็
ไปค่ะโอ้โหยไปเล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 ย วู้ สวยไหมคะ
เอาหน้ารับแดด
สวัสดีค่ะหนูอยากรู้หนูสวยไหมคะ
<laughs>
วู้ วิวสวยสวยนะคะแม่น้ำเพชร นี่แหละค่ะ หมู่บ้านชุมชนถ้ำเสือนะคะ ใครจะมาก็ มาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะบอกวิธีการจองล่วงหน้า เนี่ยนะคะจะเห็นคนพายเรือคายักนะคะ โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ คือก็คงจะไม่ค่อยเหนื่อยเนาะเพราะว่า ตามน้ำนะคะ เนี่ยค่ะชีวิตอะไรก็แล้วแต่นะถ้าตามน้ำจะไม่เหนื่อยนะคะ
พายพายทวนได้ไหมฮะทวนขึ้นน้ำ
<laughs> ใครจะไปโง่ใครเขาฉลาดค่ะพี่กำภู
ทวนขึ้นมาหน่อยฮะ
อ่าเห็นไหม เนี่ยค่ะเขาก็จะพายตามน้ำไปนะคะก็มีคุณกำภูนี่แหละค่ะที่ชอบทำอะไรทวนน้ำ <laughs>
ชอ นั่งฟังเสียงน้ำไหล
บรรยากาศไม่เท่าไหร่อยู่ที่ว่ามากับใคร
เสียงน้ำไหลก็ นะ
ค่ะ
เออ
พี่น้อยพี่น้อยคะมันมันว่างตลอดไหมคะหรือว่าจะต้องจองล่วงหน้า
ครับ ต้องจองล่วงหน้าครับ
โอ้
จองก็มา
เข้าไปที่เพจไหนอะคะ
เข้าไปที่เพจของของท่องเที่ยวบ้านเอ่อท่องเที่ยวชุมชนบ้านถ้ำเสือ
ท่องเที่ยวชุมชนบ้านถ้ำเสือ
ครับ
Walk in ยังได้อยู่นะคะ
ถ้าไม่มีเต็นท์มามาเช่าที่นี่มีให้บริการไหมครับ
มีครับ
อ๋อมีเต็นท์ให้บริการด้วย
ครับ
เออก็อย่างที่บอกหลังละร้อย ห้า
เอ่อของเราจะเป็นเต็นท์ใหญ่
เป็นเต็นท์ใหญ่
ครับ
นอนได้ห้าท่าน
เออหลังละเท่าไหร่ฮะ
อืม
หลังละสามร้อยครับ
สามร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ
ห้าท่าน
รวมค่าที่กางเต็นท์เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
อ่า
เอาไม่ก็เต็นท์ค่าเต็นท์ต่างหากแล้วก็ค่าสถานที่ร้อยห้าสิบยัง
อาหาร
อ๋อ
คง
อ๋ออาหารจะเอามาเองก็ได้
เอามาเองก็ได้ครับ
ครับ
หรือจะมาสั่งที่ร้านก็ได้
ครับ จะมีเชฟของชุมชนรออยู่
เชฟชุมชนเลยเหรอฮะโอ้
ครับ
เดี๋ยวไม่เป็นนะเนี่ย
พี่น้อยอนุญาตให้เราเก็บผักกูดได้นะคะ เพราะว่าเราไปซื้อตลาดอ่ะมันแพงกำละสามสิบบาท <laughs> ฟรี
เดี๋ยวพันธุ์ผักกูด เดี๋ยวเราต้องขอพันธุ์ผักกูดพี่น้อยไปปลูกบ้างดีกว่าเออ
โอ้โหนี่ <laughs> คิดการไกลที่จะเอาแค่ยอดไปกินคุณเล่นจะเอาต้นพันธุ์เลยเหรอ
เอาไปปลูกเลยเอาไปปลูกไว้ริมสระของเรา
เอายอดขนาดไหนพี่น้อยอย่างนี้ได้ไหมคะแก่ไป
โอ้แก่ไปแล้วเหรอ
อ๋อมันต้องยอดเล็กๆเหรอคะ
เมื่อเช้าอย่างนี้
อันนี้ได้อันนี้ได้ นี่เป็นผักที่
เอาลึกกว่านี้นั่นหน่อยเดี๋ยวเอาหน่อย
ที่ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์เนื่องจากว่าถ้าโดนสารเคมีมันจะตายหมด เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารพิษตกค้าง
ที่ได้แต่เป็นใบๆอ่ะเขาเก็บยังไงอ่ะ
อ่าดูของพี่แล้วโอ้ยกินได้ไหม
โอ้ นี่เขาต้องเอาเอาหงิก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 งองออย่างนี้
เอ้า เป็นยอดอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะเป็นยอดหงิกหงิกอย่างเงี้ย
วิธีเก็บผักกูดนี่ก็เก็บอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะเขาอันนี้ถือว่าแก่ไป
ไว้ไม่แก่อันนี้
อ่ะจริงๆพี่น้อยบอกว่านี่แก่ไป
อันนี้เก็บใบ
อ่ะ
<laughs> ชอบมาก เควียงใหม่
โยกไอโยกไอโยก อ่ะนี่ต้องโยกแพรด้วย
ขอขอแอคเหมือนแพรโครงหน่อยค่ะ
แอคคอแพรแพรโครงยังไงมัน
โคงแคร์และแคร์โคงอันนี้เร็ว
เดิน
ไอ้
ลงมาแล้วค่ะลงมาแล้ ว <laughs> เป็นคำกำภูเป็นคนตลกนะคะ จริง ๆ แล้วอ่ะ วู้ทริปนี้ฟินเวอร์ฟินเวอร์
บรรยากาศดีจริง ๆ ครับ แบบว่ามัน
ค่ะ
มันสบายใจปล่อยอารมณ์ละเลียดไปกับสายน้ำ
อืม
นะครับแสงแดด นะครับ แล้วก็ <laughs> ไม่ใช่สายน้ำสายลมแสงแดดสองเรา
<laughs>
ว้าว ทำหน้าซิกงิก
บ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบาย
ยเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวไหนนะคะ
ครับ
กดติดตามเอาไว้ที่กำภูรัชนี Official นะคะ ฝากช่อง YouTube น้องใหม่ไว้ด้ว
เออ อ่าดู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 สายน้ำดูนะดูแม่น้ำเพชรนะฮะ
ย
อันนี้ต้นทาง เกือบจะต้นทางนะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยเป็นเขื่อนแก่งกระจานใช่ไหมข้างล่างก็เป็นแม่น้ำเพชรบุรีเข้าไปในเมืองเพชรบุรีไปเรื่อย
จ้ะ
ดูสายน้ำสวยเนาะอืม